มาเล่น Tank Mate Two Player Obby กับเฮงครับ ไปเฮงไป
เข้าไปดิ
เฮงไป
ใครขับใครยิง
เฮงเฮงอยากขับไหมล่ะ
อ่ายิงขับก็ได้
เพราะว่าเราขับหรือยิงก็ได้ เฮงเอาด่านไหนด่านล่าสุดของเฮงอ่ะ
เอาก็เออ มันก็มีแต่ด่านเนี้ย
นนไปด่านนู่นไกลไกลแล้ว แบบด่านที่สิบแล้วมั้ง
อืมวันนี้ ใครมันยิง
ก็ยิงเราทำไมอ่ะ
เออ
จริงไปเพื่อ
จริงเราไม่เห็นมีอะไรเลย ยิงต้นไม้
เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะที่ทำกำแพงให้เรา
ขอขอ
ยิง target
เอาติด เอาติดติด <laughs> มันติดอะ
เฮงจะไปตรงนั้นทำไม
มันออกไม่ได้ออกยาก
เย้ไปไปแล้วไปแล้วไปเลย
ไปเลย
โอเค ยิงต้นไม้ ข้ามไปเลยนะไม่ต้องกลัว เฮงระวังนะ
มันก็เสียวอยู่นะ ยิงหน่อย เว้ย โอเค
ไปไป
เว้ย เกือบตก อะไรอ่ะ
เราไปทางนู้น เราต้องไปกดปุ่ม
ทางไหน กดปุ่มเหรอ
ปุ่มเฮงแฮกคือไม่ต้องหันนะไม่ต้องหันเฮงถอยหลังเลย
อืม
เออง่ายดี
ใช่
เนาะ
มันง่ายดี
ไปเลยไปเลย
ก็กดถอยหลังก็จบ
มีเวลาน้อยอยู่นะ
อะไรอ่ะ
เคมาถึงด่านที่สองแล้ว
ยิงเลย
ดิงโดนด้วยเฉียดเลยอะ เฮงระวังอะเอ๋นี่นะ
ระเบิด กับระเบิด <laughs> ทางไหนอะ
เออ เราไปไหนดี
ไปไหน
เราชอบไปทางถ้ำ
ป่า
มันง่ายดี
ไปทางก็ไป
เออ เปิบ
อุ้ย
เปิบ ยิง เฮงระวังนะเฮงต้องไปช้าๆเพอมันมีกำแพงบังอะ เราจะ invite บี อาร์ แซด ทำไมวะ
เออ
<laughs> อืมมันเขียน บี อาร์ แซด ปะเราไปทางนี้ดีกว่า
ทางไหน ตรงไหม
ก็ทางนี้นี่แหละก็ต้องไป
หรือถอยหลังเลย
เฮง โอเคถอยหลังเดี๋ยวยิงอันนี้ให้ ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs>
โอเคผ่านแล้ว
เฮ้ย ยังได้ตังค์ด้วยอ่ะ
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป ใช่เราก็ได้ตังค์เหมือนกันสิบโบนัส
หนึ่งบาท
ไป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 ถอยหลังถอยหลัง
เอาติด
ระวังระเบิดนะ
เอาติด
อยู่ข้างหลังเราอะ
เห็นอยู่
เร็วเร็ว
ตุ้ม
โอเค ทันด้วยเฮงเลี้ยวดีๆนะเฮงเลี้ยวดีๆนะคอมอะบางทีอะเราสมมติในรถใช่ไหมรถเกมอื่นอะมันเลี้ยวได้ทันทีเลยใช่ไหมเฮงแต่เกมเนี้ยมันยากอยู่นะเห็นไหม
อุ้ย ใช่มันเลี้ยวยาก
มันจะไม่เลี้ยวทันทีอะมันมันจะค่อยๆเลี้ยวอะ
เกมอื่นนะปุ๊บเลี้ยวอะหักหักเลี้ยวเลยอะ
ยิง เกือบเกือบตกเลยอะเพราะเลี้ยวเร็วมากเลยเฮงดูข้างในข้างในเสานั้น
สวัสดี
<laughs> เฮง
กูจะไปยังไงอะทางนี้
จบ ไปทางนี้ เรานนท์ก็จะยิงตรงนั้น
ไอไอ
นนท์เก่งไงนนท์โปรเพราะนนท์ชอบเล่นแบบนี้ก็ถนัด
ทำอะไรเนี่ย โอ้มันจะลอยลิบลิบลิบ
รีบไง
อืม ลิบลิบบนถัง ถ้าเราตายก็คือจบไปเลย
คือเราต้องไป checkpoint ที่
เอา
โอ๊ต ถึง checkpoint นี้แล้ว
thank you
checkpoint มันจะเขียนว่า reach door bit หรือ reach อะไรก็ได้
เป้าหมายของเราก็คือเป้าหมายของเราคือที่ไหน
มันจะเขียนอย่างนั้น เองเราต้องยิงสามอันเลยนะเมื่อกี้แต่เมื่อกี้คนเนี้ยยิงให้เรา
เป้าหมายของเราคือที่ไหน
ไปไหนก็ได้ไปทางนู้นก็ได้ทางทางกำแพงน่ะ ว่ามันมีแต่ทางเนี้ย ไปเลย เฮงระวังแลนด์ไมล์อยู่ข้างหลังกำแพงแบบนั้นนะ
เอาติด นนและเป้าหมายของเราคือถึงที่ไหนแล้วเราก็จบคลิป
โอเค อืมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนนท์จะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถึง
อุ้ย
ถึงทรายดีไหมวะทรายมันใกล้ๆเองไม่เอาดีกว่า
เออปะ ก็ได้ไหม จิกใบหิงมันไม่ค่อยพอนะนน
ถึงเอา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 อันอันต่อไปจากทรายโอเคไหม
ก็ได้
โอเคไหม
ก็ได้ไปยังไงอ่ะ
เออ ยิงอันนี้ไง
แต่ว่าจิกใบหิงมันน้อยนะนน
จะ ไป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 
มันก็ถ่ายไม่ได้นานเท่าไหร่นะ
อุ้ย ไปเกิด W
แต่มันก็เหลือประมาณสักเท่าไหร่ว่าสิบเลยอ่ะเออจิกใบก็เยอะอยู่
มันเกิด W เว้ย ยิง
อุ้ย
เฮ้ยเฮงระวัง
อุ้ย
เฮ้ยระวัง บอกแล้วเห็นไหมถึง
ไปถึงอันต่อไปของทรายใกล้แล้วนะ
ไปแล้วอันต่อไปอ่ะคือจะจบคลิปเลย
เราจะมาจบโอ้โหมันแสบตาจังวะ
มันไม่แสบตามันแบบ
มันแสบนิดนึงอ่ะ
มองไม่ชัดละ ใช่มันแสบนิดนึง ยิงให้เลย เฮงระวังประตูมันงับเลยนะ
ทำไม ไปยังไงอะนนท์เข้าไปเลยเหรอ
ก็ไปขับไปเลยแต่ระวังตกนะ เราต้องเดินยิงให้
นนนนนดูล้อเองก่อนล้อเองนี่พอดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอะเลี้ยวยากยากอะไรเนี่ย
เฮงระวังนะ ไปเลยไปทั้งสองอันเลยไปเร็ว
นี่ อุ้ยเกือบแล้ว
ก็เฮงไม่รีบไปไงนั่นน่ะรีบไปเลย
ก็ ก็ ก็ยังไม่รู้ว่ามันนานไหมไง
ป่ะ
น้ำเหมือนในบล็อกฟุตเลยอ่ะ
มันนานอยู่นะน่าจะบอก เฮงต้องพ้นไปเลย
กระบอกเพชรอะไรรู้แล้วมันจะบอกหรอก ระเบิดน่ะ
เคถึงที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิป
ยิงหน่อย
ยิง เดี๋ยวเราผ่านตรงบล็อกนี้ก่อนแล้วเราก็ อ่ะถึงต่อไปก็ได้อันต่อไป
ถ้าอันต่อไปก็มันก็มันก็พูดเลยเว้ย
จบเลย เว้ย
อะไรอ่ะ
เฮงไป ผักกล่อง
ต้องผลักเหรอ
ผักกล่อง
ผลักใช่ไหม
ผักเลย ผักไปข้างหน้า
มันยิงต้นไม้
เมื่อกี้ยิงไง เฮงต้องผลักไปทางนู้น
พอดีเป๊ะ
เออปะเราไปกันสะพานใหญ่เลย
เบี้ยวไปหน่อยนะแต่ก็ได้อยู่
นนท์คิดว่าตรงนี้นี่แหละจะจบคลิปได้
รถไฟ
ตรงนี้เปล่า เออใช่ว่ะ ตรงนี้นี่แหละ
นี่ไง
ปิ้งโอเค ถึงด่านนี้ละ เดี๋ยวเราอยู่ที่ด่านนี้นะครับ
คลิปหน้าไปด่านใหม่
<laughs> หันมาทางนี้ไม่ได้เลย
ไม่ <laughs> ดูแค่นี้นะคะ
ครับ
บ๊ายบายกันครับฝากกดไลค์กัน subscribe ด้วย
บ๊ายบาย
แชร์ด้วยก็ได้ บ๊ายบายครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs>
ฮ่า